หนาวมากแอร์
ใช่ ฝนตก
ตกเหรอ
ใช่
โอ้ย หล่ออ่ะ ไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดเลยหมากบอกไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดเลยค่ะ โอ้โหกระจกแบ็คแคนยอนสั่นเลยนะจ๊ะหมากโอเคนะโอเคนะคะ โอเคขอบคุณหนุ่มหมากด้วยค่ะ
เธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ แต่ต้องยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อเชื่อว่าจะต้องมีคนที่พอเข้าใจมาแรงหัวใจ ของฉันไป ไม่ทำร้ายกันอีก เท่าที่ผ่านมาน้ำตาเสียไป ให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนผลลงเอยจบก็เหมือนกัน คือฉันเจ็บ ก็เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ก็หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้
คนวันนี้สาวๆมาเป็นแฟนคลับเยอะมาก นี่น่าจะมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะ
ใช่แล้วใช่แล้วมาฝ่าฝนกันมาเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องฝ่าฝนกลับไปอีก
โอ้โห เยี่ยมเลย เหรอ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ฝ่าฝนอย่างนี้รองพื้นมันเลอะ แล้วมัสคาร่าก็เลอะเฮ้ยอย่างนี้ทำยังไงอะถ้าอยากจะสวยกลับกรุงเทพอะ
เนี่ยที่นี่ก็มีนะครับที่นี่ก็มี
ไปไหนไปไหน
Hello Beauty นะครับผมก็เป็นศูนย์รวมนะ
อ๋อ
cosmetic นะครับก็ไปชมกันได้ใช่ไหม
เหรอแนะนำตัวไหนเป็นพิเศษไหม cushion ตัวไหนที่มาใช้
เดี๋ยวขอโทรถามน้องแป๊บนึงครับ
ไอ้เหี้ยน้องอีกแล้ว
มาเล่นมาเล่น
น้องอีกแล้ว นะคะเอา
ไม่รู้อ่ะเพิ่งถึงรถติดมากเลย บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ